อันนี้เป็นแก๊สเตาแก๊สชีวมวลแบบ มีจุดจากข้างบนลงไปนะครับ จะเห็นว่าเปลวไฟที่ลุกเนี่ยลุกจากเปลวแก๊ส ครับ โดยไม่ต้องใช้พัดลมนะครับ รุ่นนี้ไม่ใช้พัดลม อันนี้เป็นการลุกไหม้แบบปกติ จะเห็นว่าเปลวไฟรุนแรงมากนะครับ แล้วก็ไม่มีควันขาวโขมงโฉงเฉงครับ ให้พลังงานความร้อนดีมาก จะเห็นว่าเปลวไฟที่ลุกขึ้นเนี่ย สูงมาก รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ใส่เชื้อเพลิงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ไปได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ เราใช้เศษไม้เศษฟืนประมาณ 4 ขีดนะครับ ใส่ลงไปในเตาชุดนี้ ซึ่ง ฟืน 4 ขีดจะให้เปลวพลังงานความร้อนประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นก็จะเป็นการใช้ให้ความร้อนจากถ่าน ซึ่งไม้ฟืนที่ลุกไหม้ แก๊สหมดแล้วก็จะเหลือเป็นถ่าน ก็จะได้ความร้อนจากถ่านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเท่ากับว่าเราสามารถ ได้พลังงานสองครั้งนะครับ 2 ครั้ง หนึ่งได้พลังงานจากแก๊สที่อยู่ในเนื้อไม้ หลังจากแก๊สหมดแล้วก็ได้พลังงานจากถ่าน ที่จะเผาไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเตาแก๊สชีวมวลแบบใช้ฟืนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เศษวัสดุ จากธรรมชาติ ได้หลากหลายนะครับ เช่น ต้นไผ่ กิ่งไม้ที่เราตัดออกจากข้างรั้วข้างบ้าน หรือต้นมันสำปะหลังที่แห้งแล้วนะครับ ยอดไม้ยูคาลิปตัสที่เราตัดต้นไปขาย หรือว่า จะเป็นยอดสะเดายอด หรือต้นกระถิน นะครับ กระถินที่ขึ้นตามถนนทั่วไป ตัดแห้งแล้วสามารถให้พลังงานความร้อนได้ดีมากครับ นะจะเห็นว่าเราไม่ต้องใส่ฟืน ไม่ต้องดันฟืนแล้วได้ความร้อนแบบต่อเนื่อง ยาวนานนะครับ ครึ่งชั่วโมง เพียงพอที่จะทำกับข้าว เสร็จนะเพียงพอทำกับข้าวเสร็จนะครับ ตอนนี้เราจะปล่อยให้ดูเปลวไฟไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเตาแก๊สชีวมวลแบบฟืนเนี่ยจะดีกว่าเตาแก๊สชีวมวลแบบแกบ ก็คือ ถ้าเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลแกบเราต้องหาแกบซึ่งแกบตัวนี้หายากมาก ครับแล้วก็ต้องซื้อ แกบไม่ได้มีทั่วไปและข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือเตาชีวมวลแกบก็คือเราจะต้อง เทขี้เถ้าออกทุกครั้งก่อนที่จะจุดใหม่แล้วก็ ต้องเอาแกบอัดเข้าไปในกระบอกเชื้อเพลิง ทุกครั้งเพื่อให้ได้ แท่งเชื้อเพลิงเอาไปใส่ในเตานะครับแต่เตาชีวมวลฟืนเนี่ย เราไม่ต้องมีการเตรียมฟืนเป็นกรณีพิเศษใดๆทั้งสิ้น เราสามารถเก็บเศษไม้ กิ่งไม้อะไรก็ได้มาใช้ได้ทันทีและไม่ต้องมีการ เทแกบเท เขม่าทิ้งทันทางใดทางใดทั้งสิ้นนะครับและอย่างเป็นการ เตาชีวมวลฟืนตัวนี้จะเผาไหม้สมบูรณ์ มาก แทบจะไม่เหลือเถ้าออกมาเลยนะครับจะไม่เหลือเถ้ามาเลย จะเห็นว่าตั้งแต่บรรยายมาเนี่ยเปลวไฟก็ยังลุกแรงและก็สม่ำเสมออยู่ นะครับ เทียบกับหม้อนะครับก็เห็นว่าความสูง ของหม้อเปลวไฟแรงมากนะครับ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วเดี๋ยวผมจะยกหม้อลงแล้วเราจะได้ดูเปลวไฟ อย่างเดียวนะครับ ปรากฏว่าหม้อ หก อันนี้เราก็จะดูเปลวไฟ นะฮะ นี่คือเปลวไฟที่ได้จากชีวมวลฟืน ซึ่งเราใส่ฟืนไปประมาณ3ขีด นะครับ3ขีด ข้อดีของเตาแก๊สแบบนี้คือมันจะให้ความร้อนสม่ำเสมอเป็นเวลา นานนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีการคอยใส่ฟืน นะฮะ สังเกตนะครับว่าเราจะไม่เห็นควันขาวลอยขโมงโฉงเฉงนะ จะเห็นอย่างที่นี่ครับไม่มีควันเลยนะครับ นะฮะเราจุดมาพอสมควรแล้วสักครู่แล้วก็ยังมีเปลวไฟอยู่ ไฟก็ยังให้พลังงานความร้อนได้ดีจากแก๊สอย่างต่อเนื่อง เตาแก๊สชีวมวลฟืนแบบนี้แหละเรา จะใส่เชื้อเพลิงขึ้นจากด้านบนแล้วก็ ใส่ข้างบนแล้วก็จุดจากด้านบนลงล่างนะครับไม่ต้องมีการเติมเชื้อแต่ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้ว ครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย ไฟเบาเราต้องการเติมฟืนก็สามารถหย่อนฟืนลงไปข้างบนได้นะครับซึ่ง ไม่จำเป็นต้องใส่ฟืนมาก 2-3 ชิ้นก็สามารถให้เปลวไฟจากแก๊สมาจากไม้เนี่ย พลังแก๊สจากไม้ 2-3 ชิ้นเนี่ยได้อีกพอนานพอสมควรนะครับ นะจะเห็นว่าเปลวไฟลุกแรงมากโดยที่ไม่ต้องใช้พัดลม และเราก็ จะเทียบกับเตาแก๊สธรรมดาทั่วๆไปได้ที่เราใช้แก๊สหุงต้มหรือ LPG ทั่วๆไปจะเห็นว่าเปลวไฟลุกแรงกว่าแก๊ส LPG ทั่วไปมากนะครับ เตาแก๊สชีวมวลแบบฟืนที่ ใช้ใส่ฟืนข้างบนนี้เราจะให้เห็นว่ามันให้พลังงานความร้อนจากแก๊สที่ออกมาจากเนื้อไม้อย่างสม่ำเสมอโดยที่เปลวไฟเนี่ย คงที่นะครับ และให้เปลวไฟค่อนข้างมาก ในขณะที่ใช้ฟืนน้อยนะครับใช้ฟืนน้อยเราไม่ต้องกังวลว่าเราจะหาฟืนยากเพราะว่าเราสามารถ ใช้ฟืนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือใช้แต่น้อยแต่ให้เชื้อให้ไฟนานมาก จะเห็นว่ายังลุกต่อเหมือนเดิมนะครับ เราจะดูไปเรื่อยๆนะครับเราจะดูไปเรื่อยจนกระทั่ง ไฟมอดหรือหมดพลังงานจากแก๊สที่เนื้อไม้แล้วเราก็จะเห็นถ่าน หลังจากนั้นเตาแบบนี้ก็จะให้ความร้อนจากถ่านได้อีกเปรียบเสมือนกับการจุดเตาถ่าน ใหม่ๆนะครับ โดยปกติทั่วไปก็ครึ่งชั่วโมงครับประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ40นาทีนะครับถ้าใส่ฟืน ถ้าการเรียงฟืนเรา แน่นพอสมควรก็จะให้พลังงานความร้อนค่อนข้างนาน ซึ่งก็เพียงพอต่อการปรุงอาหารในมื้อหนึ่งของครอบครัวทั่วๆไปนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเราสามารถจะเติม ฟืนได้อีกนะกรณีที่เรายังปรุงอาหารไม่เสร็จหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณ40นาที ผมไม่สามารถเข้าใกล้กว่านี้ได้นะเพราะความร้อนสูงมากเดี๋ยวกล้องผมจะเสียซะก่อน เรายังได้ไฟอยู่ต่อเนื่องนะครับทั้งที่จุดมานานแล้ว ผมว่าน่าจะจุดได้ถึง10 นาทีแล้วนะครับเนี่ย